Baby, I want you to know.
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Triple Six นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก หรือภาคตะวันตกที่ดู กระผมอยู่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Fishing Pan ฟรี เกมฟรีใน Steam กันนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาแบส สักตัวสองตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้เราก็จะสอน เทคนิคต่างๆให้ผู้ชมดูในครับวันนี้ เราก็ไปดูเอ้ยเราก็ไปเจอกันในเกมเลยนะครับ วันนี้ ไปกันเลย ไปเจอกันในเกมเลยนะครับ ก็เอาละครับท่านผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ แล้วก็มา เหยื่อที่ใช้วันนี้ผมจะใช้เป็น ใช้เป็น ไปยังหัวจิกนะครับไปยังหัวจิก นะครับ ที่ใส่ก็นะครับวันนี้เราจะใช้เป็นซอส ไหลก่อนนะครับ เราจะมาตีปลาแบสกันนะครับ เราก็มารุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ปลาแบสกันไหมครับวันนี้ แล้วก็ เฟียงไปเลยนะครับ ไม้เด็ดครับตรงนี้ไม้เด็ดครับ แล้วก็หมุนเราก็เจอนิดน้อยๆมานะครับ นะครับผม เทคนิคต่างๆเราก็จะไปอยู่ใน อี พี แรกกันแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกคนไปดูได้เลยนะครับผม ว่ามีเทคนิคอะไรบ้างแล้ว วิธีการเล่นเกมก็ เป็นยังไงบ้างทุกคนก็ไปดูในคลิปแรกเลยนะครับเอาอุ้ยติดผักครับผม โอ้โห เรียกว่าปลาติดมา โอ้โหใจหายหมดเลยครับผม โอ้ย การปรับเวลาในการที่ว่าเราจะ อยากได้ไปเยอะๆเราก็จะไปช่วงเวลาที่ฮอตๆกันเลยนะครับ ประมาณ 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 เซเว่น พี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ไปอยู่ในเวลานี้กันเลยมันกำลังจะค่ำๆมืดๆนะครับผม นี่นะครับมันก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเวลานี้ เวลาประมาณนี้ปลากินดีมากเลยนะครับผม แล้วก็ตีออกไปเลยนะครับ การเป็นเวลาก็กดตัวทีนะครับกดตัวทีนะครับ อืมเราก็เจอเจอกลับมาเลยนะครับผม เราก็เจกเจกเจกมาให้เลยนะครับผม ปลากินยักษ์เลยนะครับวันนี้ ตอนไม่อัพ ตอนไม่อัพคลิปนี้กินดีดี ตอนอัพคลิปนี้ปลามากินเลยนะครับท่านผู้ชม ครับปลาไม่ค่อยกินดีเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมก็ใช้เป็น Rock Brace Casting นะครับในเกมนี้ อาจจะไม่ได้เล่นโหดอะไรมากหรอกนะครับ แต่ก็ พอเล่นได้นะครับ โอ้ปลารายากมากเลยนะครับวันนี้ เอาโดนนะครับผมโอ้โหมาดูดีกว่าเป็นปลาอะไรครับผม โอ้โห ดูจากสีชาติน่าจะเป็นปลา white keeper นะครับผม โอ้โหปลา white keeper นะครับ ขายครับขายได้ขาย โหภารกิจเรามาล่าปลา bass ครับ เราเจอปลา white keeper โอ้โหเสียดายจริงๆ วันนี้จะปลามาตกปลาสักสองสามตัวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ตกกันต่อเลยนะครับผม เรื่อยๆนะครับผม เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับผม เอาโดนผักครับโดนผักครับโอ้โหติดผักมาติดผักมา โอ้โหติดผักมาครับครับผม โอ้โห เราจะปรับเวลาไปประมาณกลางคืนเลยนะครับเพราะว่าผมได้เหยื่อไม้มานะครับพี่มันบอกว่า มันสามารถตกปลาตอนกลางคืนแบบเรืองแสงเลยนะครับผม เราก็ไปเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนนะครับเราก็ใช้เป็นเหยื่อตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับ ไปนะครับ มันมีนะครับช่วงเวลาบอกครับปลากินดีประมาณเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม นะครับก็สามารถดูได้เลยอ่าปลากินดีช่วงประมาณ สาม พี เอ็ม นะครับแล้วก็ไปปรับเวลาไปที่ประมาณ สาม พี เอ็ม กันเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ปรับไป สาม พี เอ็ม กันเลยครับผม ปลากินดีตอนช่วง สาม พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ตกกันต่อเลยนะครับใช้เหยื่อเรืองแสงด้วยครับ คำพูดผมก็จะรอเรือหน่อยนะครับ คำพูดในรอเรือได้เยอะผมก็รอเรือได้เยอะนะครับผม เหยื่อเรืองแสงนะครับมาดูปฏิกิริยาของปลาดีกว่าครับว่าปลามันจะกัดไหมครับผม ก็ไปดูกันเลยครับผม ปลาไม่กัดก็เปลี่ยนเหยื่อเลยเลยครับผม โดนเมื่อกี้ติดผักครับผมเอาเราดีใจเลย วันนี้ผมว่าเราหาปลายากนะครับผม เราเอาเป็นว่าถ้าเราได้ปลาอีกประมาณสองตัวเราก็จะ มาให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับผมงั้นเราไปดูตอนได้ปลาเลยนะครับผม ไปดูกันนะครับตอนได้ปลาตัวที่สองตัวที่สาม ไปกันเลยครับผม เอาโดนแล้วครับผมท่านผู้ชมโดนแล้วครับผมเอาน่าจะเป็นปลาแบสนะครับผมท่านผู้ชม เรามาโดนปลาแล้วนะครับผมอัดมายังมันเลยครับมันกระดุมกระดิว เอา ไม่ใช่ปลาแบสครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับผมใครอ่านแล้วก็แปลมาด้านล่างเลยนะครับผม มันดูเหมือนปลาปลาช่อนในบ้านเราเลยนะครับผม ใครรู้ว่ามันคือปลาอะไรก็ บอกมาได้เลยนะครับผม อืมไม่รู้จริงๆครับผม อืมปลาตัวนี้เราต้องปล่อยนะครับน้ำหนักห้าขีดนะครับผม โอ้แล้วเราไปดูปลาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปเราไป เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมไป เอาโดนปลาแล้วครับผมโอ้โหโดนแก่ๆเลยนะครับผมโอ้โหโดนปลาแล้วนะครับ โอ้วันนี้เราก็ครบสามตัวแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับปลาตัวนี้ โอ้โหมันกัดเอาข้างหน้าตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าปลามันกัดครับโอ้โหสุดยอดครับเอตัวปลาตัวนี้ อือหือสุดยอดจริงๆครับผม ก็เดี๋ยวก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเกม Fishing Planet Pirate อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็อยากขึ้นไปดูอย่าลืมไปดู อี พี แรกนะด้วยนะครับผม โอเคครับจากไปกันแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกด subscribe นะครับอืม อาจจะก๊อปของเขานิดนึงนะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย บุญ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 